รองกูไม่มีขาดทุน
ไอ้หนูเดินตามมาเดี๋ยวหลงนะ
โอ้ ว่าจะไปหาเองที่บ้านพอดีเลย เดือนแปดขึ้นแปดค่ำน้ำบวชแล้วเองไปนะ
อ๋อจ้ะเดี๋ยวหนูไป
ไม่ต้องไก่มีคนเอาไปช่วยแล้ว มึงไปแย่งทานอย่างเดียวพอ
เนอะ หนูถามนะบวชที่ไหน
อ๋อ
บวชที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ที่ไหน
เฮ้ย ไม่ใช่อีสุกอีใสแล้วควนลำมานาคเหรอ เห็นอย่างนี้ลำมานาคแน่
พี่หนู เขาถามแกบวชที่บ้านหรือบวชที่วัด
ๆมึงฮะ
เหนื่อยใจจริง
ว่าอะไร
แกบวชที่บ้านหรือบวชที่วัด
แล้วแต่มึงสิจะไปช้อนประกาศกันก็เอาใครจะไปห้ามมึงได้ นี่มึงตายแล้วใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
แม่งจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวกูมานะ
ไปไหนอ่ะ
เข้าน้ำแป๊บนึง
เออจะเจอกัน โอ้โห จะชวนมันไปดีไหมเนี่ย เดือนแปดโอ้โห ถามรูปร่างมึงเหมือนสบู่ใกล้จะหมดก้อนแล้วนะ
เป็นไงวะ
เป็นไงหินใหญ่หินใหญ่แน่ อายุขึ้นแล้วด้วย มึงถ้าเป็นปลากระป๋องก็คงจะหมดอายุเลยแหละ ไปชวนไปคนดีหรือคนบ้าเนี่ย
คนจังไรครับ
อ๋ออ่างทองเองไม่ไกล อาจจะไม่ได้บวชซะมั้งแก เจอบวชคืนบวชกลางวันนี่ ไปให้ไกลๆส้นตีนเลยนะ นี่นั่งอยู่กับผัวมึงนี่ คู่กันเลย
มีเด็กมาด้วยเสพ่อ
เฮ้ย
อ้าว
ว่าจะไปหาแกที่บ้านพอดีเลยเดือนแปดขึ้นแปดค่ำฉันบวชและแกไปนะ ตามเพื่อนไปด้วยสองคนเลย
ไอ้นี่ใครเนี่ย
โอ้โหไม่เจ้าโวย
อะไรอ่ะ
นั่นร้ายจริง
อะไรอ่ะ
อะไรทำไม
ๆมีผัวสองคนเลยไง
เฮ้ย
จะบ้าเหรอ
นี่ มึงฟัง แม่ฉัน
ฮะ
คนนี้แม่ฉัน
อ๋อมากินกาแฟกัน ไม่กลัวแกไปนะ
ที่ทำไมมันดึกแล้ว ที่บ้ามันนี่บอกมาสิเสด็จพ่อ
เนี่ย สามคนเนี่ย
เออ
เป็นเจ้า
นี่ดู
พูดเป็นเล่นพูดจริงจะไปลำกองยาวให้ด้วย
เป็นลำมือ
ถ้าไป
งานไหนบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ข้างหน้าเลยแต่ว่า
เป็นเจ้าเป็นเจ้า
ไม่เอา
เรื่องมึงทำอะไรมึงเนี่ย
นะ
เท่าไหร่
บอกงานเขาเลย
เขาจะบอกกูบอกให้ลงมา
จะให้วัน
เสด็จพ่อคุยไม่รู้เรื่องเลย ไอ้นี่มันเป็นอะไรวะถวายบังคมพระยา
ลูกใครกัน อ้าวหม่อมฉันจะมาขอรับอาสาจับผีเสื้อทองพะยะค่ะ
มาอีกคนแล้ว จะมาสมัครกับผีเสื้อ ได้อนุญาตแล้วเจ้าชื่อว่าอะไร
อะไร
เอา โอ้ อย่าย้อนสิถามชื่อก็ตอบชื่อว่าอะไร
ก็อะไร
ไอ้หนูเองชื่ออะไร
ไป เออ
ก็อะไรอ่ะ
มันเป็นอะไรกันวะ
นี่ ไอ้โง่จังเลย
เออมึงบอกมาสิ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยเขาถามว่ามึงจะไปงานกูยังไง
เออ
เพื่อนกันมาคุยกันรู้เรื่อง
ที่หนึ่งเลยเรื่องฟัง
คือท่านตัวก็บอกแค่นั้นมีชื่อว่านายอะไรพี่ค่ะ
อ๋อชื่อว่านายอะไร
อ๋อ ไปรถไฟ
มันจะมาจับผีเสื้อ ไอ้นั่นแหละ
เพื่อนบอก
ขอคุย
ไอ้เลย เจ้าเรียก
เจ้าเรียกกับทิ้งไพ่ได้เลย
มาใกล้ๆชื่ออะไร ชื่ออะไร
ได้
เออตอบ ก็เท่านั้นแหละ นึกว่าไม่รู้เรื่องซะแล้ว
เธอลืมกระเป๋า ไว้ในแท็กซี่
อ้าว
เจอดูเมื่อกี้เจอฟอยดูดมา พอเปิดออกดู โอ้โหยาบา
เฮ้ย
แถมมีกัญชาอยู่เต็มกระเป๋า เธอดูกัญชาหรือมากันแน่
ที่ขอเพลงมึงเนี่ยแล้วเพลงมึงตำรวจจะจับแน่เลยไอ้ครบเลยในกระเป๋ามึงเนี่ย เอาเดี๋ยวมาใหม่
เฮ้ย อะไร
กระเป๋าอยู่ไหน
กระเป๋าอะไรเฮ้ย
อะไรของมึง
กระเป๋าอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังของใคร
ของกู
โอ้โหครบเลยอ่ะ
คุณนึกว่าเมาซีเล็ก
เอามารีบเอามา รีบเอามา
ของจะขาดลงไปข้างล่างเดี๋ยวเอาให้
เขี่ยวหัวหมูไว้ทำไม ไม่ได้ให้ร้องเพลงถามว่าชื่ออะไร
ได้
เออ ไอ้นี่นี่มันร้องเพลงอยู่ได้
เมียพี่มีชู
อ้าว เดี๋ยว้พ่อขอมันเหรอ
พ่อไม่ได้ขอเลย ชาวบ้านรู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ข่าวแพร่งพาย
เฮ้ยมึงร้องอะไรเนี่ยเฮ้ย
ผู้หญิงผู้ยังนี่ช่างกระไร
ใหญ่แล้ว
ชอบเปลี่ยนสไตล์ไวไฟสิ้นดี
นี่ผู้ขอเพลงมาหรือไงฮะ
เมียพี่มีชู
ไม่ใช่ขอเลย
้
เดี๋ยวพ่อคุยกับมันนี่ ปวดหัวหมดแล้ว หัวแตกไปมึงอ่ะ
เองอ่ะมีชื่อว่าอะไรบอกเรามาสิ
เออ
มาส่งตาหวานชอบเราหรือยังไง
ชอบก็ไม่บอก โอมาเถิดนะก็ไรแม่มา
สามเพลงรวดเลยเฮ้ย
นะ ก็ไรแม่มา
โอ้โห
อย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่
เอา หัวโบ
วันไหนวันนึงสนุกต้องไปอยาก
ไปใหญ่แล้ว
ไปอยาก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 เข้ามาไวไว อาตั้งวงนะเอาไว้ตรงนะจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไรล่ะมีมาหลายคนกันนะดนตรีเพื่อนบ้านน้องสาวอย่าลืมล้ำค่า
ประยุทธ์ แหม่ เต้นกันจักอีกาเลย
ไปเลยหาใจ น้องสาวจ๋าดูมาให้พี่ด้วยนะปล่อยให้มามันตาย ขา
ตาทอนั่งตาทอ
ของพี่ได้ ของพี่ได้อีเขียวของแม่ก้อยแดง
โอ้โห
ไปบ้าคนนี้ไม่พอตัวนี้สองตัวนี้บ้าด้วย
เฮ้ยปวดหัวแล้วนะ
ไอ้นี่หูมันต้องใช้เครื่องช่วยพี่ครับ
อะไรนะ
ต้องใช้เครื่องช่วย
หูตึง โอ้โหจบแล้วไม่บอก
บอกตั้งแต่ทีแรกก็รู้ความกันไปหมดแล้ว
ก็คุยกันมาตั้งนานไม่รู้เรื่องเดี๋ยวแม่จะลองใช้ก่อนไหม
เพิ่งรู้เนี่ยว่าเอวหัวหมูพี่มันนะก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ย ก็บอกว่าคุยไม่รู้เรื่องตั้งนานไง มาตี้มาเฮ้ย
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ย
อะไร
นี่
เนี่ย
หู ได้ยินเหรอ โอ้โห ตันตึกเลย
บ้านไปกระต๊อบยังไม่ปลูกตึก
อย่าละหู
โอ้ยรับไม่ได้เลยไง ได้ยินไหม
ชัดเจน
ทำไมอื้อจังล่ะ
ไม่ใช่ตี
ได้ยินนะ
ได้ยินชัด
เราถามว่าชื่ออะไร
อ๋อ
เออ
ดื่ม
อ้าว ไอ้บ้าพ่อแม่ตั้งให้ชื่อเราไม่ลืมสินึก
นึกแล้วลืมจริงๆเลย
ที่เจ้พ่อมันบอกมันลืมชื่อ เจ้พ่อตื่นยังเนี่ย
ถามใหม่ถามใหม่
ตื่นยัง ชื่อว่าอะไร
เฮ้ย คนนี้ยังไงเนี่ยเฮ้ยบอกลืมเฮ้ยศาลจับข้าประหารชีวิต
เขาไม่ชื่อว่าในลืม
อะไรนะ
มีชื่อว่าในลืม
ชื่อว่าในลืม
นี่เพื่อนชื่อว่าลืม
พระยาค่ะ
แล้วจะมาขอจับผีเสื้อ
ได้
เออ
เสือกับเขายืนวัด
ไม่เจ็บเนาะ มันตีเป็นอ่ะ
กูชักเบื่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นเรื่องนี้อีกจะพาขอ
นะ พรุ่งนี้เล่นเรื่องนี้อีก
เออ
กูถอดหัวไว้ที่บ้าน
เฮ้ย
ไป มาก่อนมึงจับถูกหัวปลาไว้
จะไปจับผีเสื้อใช่ไหม ใช่เออก็รอก่อน
นั่ง
เอาคืนไป เดี๋ยวพ่อเด็ก
เอาและไอ้หนูชื่อว่าโอ้โหเห็นหน้าไม่กล้าเรียกไอ้หนูเลย รูปร่างหน้าตาแก่กว่าเจ้าที่ที่วัดนี้อีก ไอ้หนูไอ้หนู ไม่ต้องร้องไห้ลูก เองชื่อว่าอะไรลูก เอาถามเนี่ยเราถามเองเองชื่อว่าจะหันมองทำไม
ถามหนู
โอ้โห หนู ถามหนูอะ
ทำไมอะพวกท่าน
ฮะ
ทำไมอะ
มันรู้สึกยังไงไม่รู้อะ หนูก็หนูลูก เองมีชื่อว่าอะไรฮะ เด็กน้อย
เอ้ยชื่อแสงเดือน
เอ้ย
กูชื่อแสงเดือน
เฮ้ย งานกูไม่เลื่อนนะ
ไอ้พูดก็ไปโดนตีอะมึงอะ
ถือไว้ เองจะมาจับผีเสื้อทองใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อะไรข้างหลังนั่นหลับแล้วนะใคร
พี่ พี่หนู
ตาหนูนี่ไม่มองขวางนี่ลูกถามข้างหลังนี่ลูกนะ
พี่ไงเป็นพี่ไง
พี่เองหลับแล้วเนี่ย
อ้าวโอ้แสงเดือน เฮ้ยกูนี่หว่า แสงดาวแสงดาวแสงดาว
คนละเรียกชื่อ
แสงดาวเดินไปตั้งแต่เข้าเอง
เดี๋ยวมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงโวยวายกับมัน โอ้หมอยไงจะได้
เองแสงเดือนแสงดาว เองสองคนนี่อาสาจะมาจับผีเสื้อแล้วนะ เราใช้เวลาจับกี่วัน
7 วัน
7 วัน
ไป6 วัน
ไป6 วัน 5 วันไม่อะไรเลย
5 วัน ไอ้ลืม
เพราะว่า
เป็นไร เดี๋ยวไม่ได้ดี ขอเรียก
ไอ้นี่ไอ้พิษ ไปกี่วัน
เฮ้ยฮะ
ไปกี่วัน
โอเค
โอเครู้เลย
สาวบางโพนิโก้
อ้าว มึงบอกโอเคมึงร้องเพลงแล้วเฮ้ย
วัดพระโอกแม่เออ
อ้าวคุณอภิมานเนี่ย
เลยมาหลงสาวบางโพสาวบางโพนิโก้จริงสาวบางโพนิโก้
อภิมัน
สาวบางโพนิโก้จริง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 อีดอกดินมันโก้จริงอีดอกดินมันโก้จริงอีดอกดินมันโก้จริงอีดอกดินอีดอกดินอีดอกดิน
เอา เฮ้ยเจ้า โอ้โห เฮ้ยชักแล้ว ตายเลยนี่ ทำอะไรเฮ้ย
ผมบ้าเนี่ย
อย่าไปยุ่งกับเสนารักษ์ของเรานะ
เฮ้ย
ไอ้ดี
เขาไม่ได้มึงร้องเพลงเขาถามมึงจะจับผีเสื้อวันกูไป5 วัน
ไป5 วันก็บอกฉันไป4
4 วัน
งั้นหนูไป3หนูไป2
2
ผมชั้น1
กู1 วันแล้วมึงจะไปกี่วัน
ผมฉันไปครึ่งวัน
1 วัน
งั้นหนูไป5 นาที
ฮะหนูไปเดี๋ยวนี้
ไป
เด็กเวรพวกแค่นี้คิดจะเที่ยวกะหรี่กัน
อ้าวขอให้ทุกคนนั้น จับผีเสื้อทองให้จงได้แล้วกัน
ดูแลด้วย
ไปแล้วโชคดีนะรีบกลับมา เสด็จพ่อ
มีอะไรลูก
กระหม่อมไม่ได้จะกราบทูลไม่ยังไง
จะมีเรื่องอะไรบอกพ่อ
ก่อนจะกลับมาแผ่นดินเราเนี่ยกระหม่อมใช้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยถูกใจนามว่าวาสนาเขามีปานแดงอยู่ที่แก้มข้างซ้ายให้อภิมันเนี่ยไปรับมาแต่งงานได้หรือเปล่าพี่ค่ะ
ได้สิ
เขามีแหวนกระหม่อมฉันจะติดตัวเขาด้วย
อภิมัน ได้ยินลูกชายเราพูดไหม
ถ้าอย่างนั้นฝากเป็นธุระด้วย
เร่งเดินทาง รีบไปแล้วรีบกลับมา
สำหรับเรื่องนี้พระองค์ไม่ต้องเป็นห่วงก้าวฉันจะจัดการให้ต้องหาสว่างพระไทยได้
ดี
เชิญเสด็จพี่ค่ะ
ไปพักก่อน
เสด็จแม่เชิญเข้าพัก
วาสนา ปานแดงหรือแก้มข้างซ้าย เป็นความจริงที่องค์พูด พระองค์จะหวังเลยที่จะได้เจอมัน